If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ไนเจลวินเทอร์เบิร์น ถ้าพวกเขาจบท็อปโฟร์ไม่ได้ โอบามยองจะกลายเป็นที่ถกเถียง ไนเจลวินเทอร์เบิร์น อดีตดาวเตะของอาร์เซนอลกล่าวว่า ปีแอร์เอมริก โอบามยอง เป็นนักเตะที่ควรถูกตำหนิ หากทีมพลาดตำแหน่งท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ มิเกล อาร์เตต้าไม่มีทางเลือกในตำแหน่งกองหน้ามากนัก เมื่อตัดสินใจยกเลิกสัญญากับโอบามยองในเดือนที่ผ่านมา ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาอย่างถาวร เดอะกันเนอร์รั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนน โดยมีคะแนนห่างจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ สี่ อยู่ สี่ คะแนน แต่ทีมของอาร์เตต้าลงสนามน้อยกว่า สาม เกม ทุกคนต่างเกาหัวกับการจากไปของปีแอร์เอมริก โอบามยองของอาร์เซนอล วินเทอร์เบิร์นกล่าวกับแพดดี้พาวเวอร์ มันรู้สึกว่าโอบามยองเป็นกัปตันทีม และมีบางอย่างที่ผิดปกติ การเสียตำแหน่งกัปตันทีม มันไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว มันมีหลายประเด็น มิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจว่ามันพอแล้วสำหรับการเป็นกัปตันทีมของสโมสรนี้ กับการที่ผมพยายามจะนำดาวรุ่งเข้ามา และมันรับไม่ได้เลยกับเรื่องแบบนั้น ปัญหาในการจากไปของเขาที่อาร์เซนอล ถ้าพวกเขาจบท็อปโฟร์ได้ หลายคนจะรับได้กับการออกไปของเขา ถ้าพวกเขาทำไม่ได้ อาร์เตต้าและโอบามยอง จะกลายเป็นที่ถกเถียงกันหลังจบซีซั่น มันเป็นจุดยืนที่แข็งแกร่งจากอาร์เตต้าและสโมสร เมื่อพวกเขารู้สึกว่ามันเป็นการย้ายทีมที่ดีที่สุดสำหรับโอบามยอง กับการย้ายออกไป บางทีสารคดีของอเมซอนมันอาจจะเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาได้ ปาโบมารี มิเกลเป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา เขามีแนวคิดคล้ายกับเป๊ป ปาโบมารี กองหลังของอาร์เซนอลกล่าวว่า มิเกล อาร์เตต้า นายใหญ่คนปัจจุบันของทีม มีปรัชญาและแนวคิดที่เหมือนกับเป๊ป กัวเดลล่า อาร์เตต้าเข้ามาทำหน้าที่โค้ชให้กับเดอะกันเนอร์ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า หลังทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชให้กับกัวเดลล่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนที่จะพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ ผมไม่ได้มีโชคเลยที่อาร์เซนอล แต่เมื่อผมอยู่ในสนาม ผมคิดว่ามันเป็นระดับที่ดีมากๆ สุดท้ายแล้วเมื่อคุณต้องมาอยู่ในจุดที่คุณต้องตัดสินใจ มารีกล่าว อาร์เตต้าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา เขาช่วยให้ผมได้เข้าใจสิ่งต่างๆในฟุตบอลได้มากขึ้น มันเป็นแนวความคิดที่คล้ายกับกัวเดโอล่ามาก แต่มันก็ยังมีความแตกต่าง กัวเดโอล่าเป็นหนึ่งในโค้ชที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ นักฟุตบอลทุกคนต่างต้องการใกล้ชิดกับคนแบบนี้ เพราะมันจะทำให้คุณได้เติบโตอย่างมากในฐานะนักเตะและในฐานะคนคนหนึ่ง ทั้งนี้มารีลงสนามให้กับอาร์เซนอลไป ยี่สิบสอง เกม กับภายใต้การคุมทีมของอาร์เตต้า และประเดิมลงสนามให้กับอูดินิเซ่ช่วยให้ทีมชนะโตริโน่ไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาร์เตต้าไม่ชัวร์ความฟิตโทมิยาสึก่อนบุกวูฟ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลยังไม่แน่ใจว่าทาคิเฮโร่โทมิยาสึกองหลังทีมชาติญี่ปุ่น จะพร้อมคืนสนามในเกมเยือนวูฟวันพฤหัสบดีนี้หรือไม่ โทมิยาสึประสบปัญหาบาดเจ็บน่องทำให้ต้องพลาดเกมที่เสมอเบอร์ลี่ ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนพักให้โปรแกรมทีมชาติ สอง สัปดาห์ในช่วงปลายเดือนมกราคม ซึ่งถือเป็นปัญหาเดิมที่แบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นเคยประสบมาก่อนแล้ว เมื่อถูกถามถึงอาการบาดเจ็บและสภาพร่างกายของโทมิยาสึก่อนเกมเยือนโมลินิววันพฤหัสบดีนี้ อาร์เตต้าตอบว่าเขาอยู่ที่นี่แล้ว เขาได้รับบาดเจ็บซ้ำที่จุดเดิม ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังกับเขา แต่เขากำลังซ้อมอย่างหนัก รอดูว่าเขาพร้อมจะลงสนามแล้วหรือไม่ สำหรับเกมเยือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ อาร์เตต้ายอมรับเป็นงานยาก แถมจะต้องลงเล่นเกมเหย้าที่เอมิเรตสเตเดียมในเร็วๆนี้อีก เพราะเป็นเกมที่ถูกเลื่อนออกมาจากช่วงปลายปีที่แล้ว พวกเขาเป็นทีมที่มีความคงเส้นคงวา และมีประสิทธิภาพตลอดทั้งซีซั่นจริงๆ นั่นคือสิ่งที่ตารางคะแนนแสดงให้เห็นถึงผลงานที่พวกเขาทำ ดังนั้นจึงเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากมากๆ เราจะต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาสองครั้งในสองสัปดาห์ เป็นงานยากเช่นกัน ได้ใจ บังเอลยินดีนั่งสำรองคอยเป็นสำรองจนหมดสัญญา เอเย่นยืนยันทีมมารุมจีบบังเอลแปดทีม แต่อาร์เตต้าไม่ขายแม้สัญญาใกล้หมด บังเอลไม่งอแงย้าย อารันนัสมี เอเย่นส่วนตัวของโมฮัมเหม็ด เอเรนีให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงอนาคตการค้าแข้งของนักเตะในความดูแลของเขา ที่ปัจจุบันเหลือสัญญาแค่ ห้า เดือน และมีหลายทีมให้ความสนใจคว้าตัวไปร่วมทีม ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แต่การย้ายทีมไม่เกิดขึ้น ผมได้รับข้อเสนอจากโอลิมปิกลียง โอลิมปิกมาร์เซย บาเลนเซีย ลีดยูไนเต็ด วัตฟอร์ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เบซิกตัส และกาลาตาซาราย สำหรับโมฮัมเหม็ด เอเรนี แต่มิเกล อาร์เตต้าปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้น มิเกล อาร์เตต้ายืนยันกับผมว่า เขานั้นต้องการเก็บโมฮัมเหม็ด เอเรนีอยู่กับทีมต่อไป จนกว่าจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ และผู้เล่นยินดีจะอยู่กับทีมต่อไปเช่นกัน ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย อาร์เตต้าจิ้มลากาเซตกัปตันคนใหม่ซีซั่นนี้ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลยืนยัน อเลซองเดลากาเซตกองหน้าชาวฝรั่งเศส จะได้รับปลอกแขนกัปตันทีมในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ ลากาเซตซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้รับมอบหมายให้เป็นกัปตันทีมเดอะกันเนอร์คนใหม่ต่อจากปีแอร์อเมริกโอบามยอง ที่ถูกริบปลอกแขนไปก่อนที่สโมสรจะยกเลิกสัญญา และปล่อยนักเตะไปเซ็นฟรีกับบาร์เซโลนาเดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เตต้าจะให้ลากาเซตรับบทบาทกัปตันทีมอาร์เซนอลคนใหม่ ในช่วงที่เหลือของซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แม้ศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสเหลือสัญญาอีกเพียง ห้า เดือนก็ตาม แต่ศูนย์หน้าวัย สามสิบ ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีประสบการณ์ในทีมสูง จากการลงเล่นเกือบเกือบ สองร้อย เกม นั่นคือเหตุผลที่โค้ชชาวสเปนเลือก อย่างไรก็ตามลากาเซตน่าจะอำลาทีมหลังหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้ โดยมีข่าวกับหลายสโมสร หนึ่งในนั้นคือโอลิมปิกลียงต้นสังกัดเก่า ปัจจุบันอาร์เซนอลมีเป้าหมายเดียวที่เหลืออยู่คือการลุ้นจบอันดับ สี่ เพื่อคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า โดยเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปจะบุกเยือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์วันพฤหัสบดีนี้ ซาก้าปัดต่อสัญญาปืนถ้าซีซั่นหน้าอดเตะแชมเปี้ยนลีกสโมสรอาร์เซนอลอาจจะต้องเสียเพชรเม็ดงามที่ชื่อบูคาโยซาก้าในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง หากว่านักเตะคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ พอมีเงื่อนไขว่าต้นสังกัดต้องผ่านไปเตะแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าให้สำเร็จ รายงานจากเมลออนไลน์ว่าดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ยังเหลือสัญญาจนถึงสิ้นมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ก็จริงแต่เพราะปืนใหญ่ ทราบว่าทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้สองมหาอำนาจลีกกำลังจับจ้องอยู่จึงต้องหาทางเพิ่มข้อผูกมัดกันท่าไว้ก่อน โดยค่าตอบแทนที่เดอะกันเนอร์จะมอบให้คือค่าเหนื่อยแพงสุดสโมสรพร้อมผูกมัดอย่างต่ำสิ้นซีซั่น สองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามตัวแทนของซาก้ายังไม่รีบตอบข้อตกลง เพราะมีความทะเยอทะยานอยากผลักดันเด็กตัวเองไปเตะฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปรายการใหญ่สุด ดังนั้นจนกว่าอาร์เซนอลสามารถการันตีตีตั๋วแชมเปี้ยนลีกได้โดยสมบูรณ์ค่อยมีความคืบหน้าบนโต๊ะเจรจา นับเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับที่อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าเนื้อหอมของเรอัลโซเซดาดเรียกร้องมาทางเอมิเรตสเตเดียมด้วยเช่นกัน หากหวังร่วมงานในซีซั่นหน้า ด้านแผนงานเสริมทัพตลาดรอบหน้า ตำแหน่งที่เฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าหมายตา คือสองกองหน้าใหม่ กองกลางและแบ็คขวาอย่างละคน แต่ทางนี้ความจำเป็นเร่งด่วนคือต่อสัญญาซาก้า เป้าหมายปืนใหญ่ไลซิกขวางลำไม่ปล่อยเอ็นคุนคูย้ายซัมเมอร์นี้ แอร์เบไลซิกยืนยันจะไม่ขายคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองกลางตัวรุกชาวฝรั่งเศสที่กำลังเนื้อหอม เพราะฟอร์มอันโดดเด่นแตะตาในซีซั่นนี้ เอ็นคุนคูถูกจับตามองจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ หนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลของพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามแอร์เบไลซิกต้นสังกัดในบุนเดสลีกายืนยันจะไม่พิจารณาปล่อยตัวมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีหลังจบซีซั่นนี้ เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลและอีกหลายทีมพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจเอ็นคุนคู แทบมองไม่เห็นโอกาสในการเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์กลางปีนี้ เพราะเอเบไลซิกไม่ยินดีที่จะขาย ต่อให้ราคาดีก็ตาม สำหรับเอ็นคุนคูยิงไปแล้ว สิบแปด ประตูจาก สามสิบ เกมรวมทุกรายการ ในจำนวนนั้นเป็น สิบ ประตูในบุนเดสลีกา ทั้งนี้ก่อนหน้านั้น สองซีซั่นยิงรวมกันไปเพียง สิบสอง ประตูเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า โดยเซ็นสัญญาระยะยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอท อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย